มากๆเลยวันนี้ข้าวเพียบเลย
เบย
ไม่พออะไรบอกนะครับ จานอะไรไม่พอบอกผมนะครับ
อ่
ได้
ได้เลย
า
เดี๋ยว
ค่ะ
ไปแล้วจ้
อ่
เดี๋ยวจะเอามาเส
า
า
ริมให้อีกจาน
ได้
อ่า
ตอนนี้มีบ่วงไหมคะ
ฮะ
มีบ่วงไหม
มีบ่วงไหมคะบ่วง
บวงบ่ครับ
จ้า
ค่ะ
บวงอันไหนล่ะครับ
บ่เป็นหยังดอกอ้ายใส่มือเอา
อ๋อบวงอันช้อนบ่ครับ
ได้
โอ้มีมีครับ มีมีเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ว้ายกาฬสินธุ์หมู่บวง
ครับผมโอ้ยเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ ครับ อ่าเดี๋ยว
อ้
อ้าวโอ้
อืมไงอันเป็นเห็น
ายขาตั้งกองอายกันเลิศ
ย
ไหมเนี่ย
เนาะ
เห็นบ่ไออันเนี่ย
อ้ายสิไปเอาบ่วงบ่
งานครับเดี๋ยวบวงอยู่
อืมให้น้ำปลาเขามีบ่เหรอ
ทันดี
อ๋อ โอเค วันนี้ก็มากินข้าวกับไออันเนาะจ้ะเนาะ
มา นายอัน ไออันกาฬสินธุ์
ไออันกาฬสินธุ์มื้อนี้บ้านบ่ได้อยู่ไกลกันก็เพิ่นปานใดเนาะค่ะเนาะกาฬสินธุ์
บ่ไกล
กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งอยู่ติดกัน
อืม
ก็เลยแวะมาหาเพิ่นจ้ะ
สีหนัวใส่กันบ่ละเนี่ย
บื้ย
เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต อืม
เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต
อืม
อาหารนายอัน
แบบแซ่บ
มื้อนี้น้องนวลก็มากับพี่หลันแล้วก็
สวัสดีค่ะ
น้องปายลูกสาวกำนันนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องนุ่นสิกินข้าวกับเพิ่นสามหนึ่งแม่นบ่
สามลุมหนึ่ง
สามรุ่มหนึ่งกับพี่อัน
อืม
อืม
คือผม
อายกินข้าวเที่ยงแล้วแม่นบ่
บุยเบ้
บุ้
ย
ยเบิ่งกล่องเพิ่นเบิ่งกล่องเพิ่น
พี่น้องมึงกล้องเพิ่นแหม่
โอ้ยกล่องเพิ่นป้า
นี่พี่น้อง
สุดจัด
สุดจัดประหลัดขิกมากเลย
จัดประหลัดจาก
อืม
นี่เฮียนเราเด้อ นี่เด้อ
เอามันอย่างเนาะผู้กำกับทางคุณเนาะ
ฮะ มันผู้กำกับพี่น้อง
พี่เบิ้งเบิ้งผู้กำกับเพิ่นเด้อจ้าเด้อจ้าเพิ่น
แม่แม่เฮานะ
พี่พี่ นี่ผู้จัดการส่วนตัวเพิ่น
ลีลาผุด
เลย
อือหือแบบ
อายพ่อละละจะเอาหยัง
แบบแซ่บแหลม
พอแล้วจ้าพอแล้วพอแล้วพอแล้วอาย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มามามานั่งกินได้เด้อ
มามามา
อ้ายเพิ่นน่ะเพื่อน
เพื่อนอ่าน
เพื่อนอัน
ในวันสยามพ่อนะ
มามากินกับน้องๆเร็ว
พอแล้วค่ะ
ครับผมครับ
อื้อหือพี่ไปนั่งคนได้จ้ะ
เอาเอาไอ้นั่งบอลได้ดีมาเข่า
ทางซ้าย
เลือกเอาเลือกเลือกเอาว่าสินั่งหมองใด
กลางบ่ ทางกลางบ่ มาพี่ มาพี่ มาทางผีกล่องอยู่ทางไหน
ได้ได้ได้
เอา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 
เอามาพี่ มาพี่ มาพี่
ครับ
นี
อ่าสมุน่ ซ้ายสมุนขวาผลเอา
อ๋อ
เอาขยับมาแม่เอายังน้อยอีกอันนี้เขาอ่ะ